ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับ เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีครับ เอาพูดไทยได้ ได้นิดหน่อยเนี่ยประมาณทุ่มหนึ่งเนาะ หกโมงกว่าอย่าลืมติดตามเพจ Miss Grand Thailand นะครับ น้องๆกำลังซ้อมกันอยู่ เขาจะใช้เพลงนี้เดินจริง ๆ นะครับ ไม่โกหก เราก็จะเดินไม่เอาเดินเถอะ สนุกดีชอบ ตามใจครับ เอาเลยฮะ
ใช่ไหมคุณชาย
ว้าว
ไม่รู้เขาจิกอะไรนะครับ ตาไม่มองกล้องเลยแต่จิกไว้ก่อน
เดี๋ยวตีมือหักเลย โอ้โห กรรมการให้คะแนนไม่ทันเลย เดินเร็ว มาแล้วครับ Miss Tourism International ว้าว อ่า ได้ได้ จับทำนองไว้ พบกับ Miss Globe Thailand พบพบกับ Miss In In Intercontinental มีลอตเตอรี่ขายไหม เอาเอาไม้นำทางด้วยไหม มามา มาดู เดินยังไงให้เข้ากับเพลง <laughs> อ่า โอ้ โอ้ยตีสองครึ่งแล้ว